อ๋ออันนี้วางแล้วเหรอ
อันนี้เป่าให้ชัดไป
มันมันก็ชัดซูม
อืมคือผมมองว่าไอ้จอมันเล็กลงมันจะชัดขึ้น ไอ้นี่จอมันใหญ่แล้วมัน
เนี่ย
แตกเส้นแตก
นั่งแล้วค่ะนั่งแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวก็กำลังถอดเป้ออก
อ่าปลดเป้แล้วเนี่ย นี่นี่ปลดเป้แล้ว
โอ้หลุมเกิดตรงนั้นจริง
เออแล้วมันก็เออเออใช่แล้วมันก็ถือถุง
ๆหลุมเกิดตรงนั้นเลย
อ่าแล้วมันก็มีถุงเล็กๆของมัน
เออถุงสีฟ้าใช่ไหม
ตอนนี้ครูโทร
เออคุยโทรศัพท์ใช่ไหม
คิดว่าว่าย
กำลังกดหรือเปล่าคะ กดที่จะระเบิดอะ
กด
เฮ้ยกดระเบิดเนี่ยด้วย
ไม่ ไม่ไม่ค่ะ เนี่ย
เดินออกมาแล้วทิ้งเป้แล้วทิ้งเป้แล้ว
เดินออกมาวนลงตู้ก่อนหนึ่งทีนะ
ดูดูได้เสื้อเสื้อหน้าอกเสื้อ
มันเหมือนไม่ใช่คนไทยเลยเนาะ
ไม่พี่ก็ว่าไม่ใช่คนไทยเลย
อ่ะอันนี้อันนี้เป็นกล้องสปีดโดม
อันนี้ ใช่ไหม
สปีดโดมหันมาพอดีเลย นะครับ
อ๋อ
อ่าโอเคเลี้ยวออกมาแล้ว
สี
สีเขียวอ่ะ
สีเหลือง
สีเหลืองนี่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 เดินออกมา
ออกไปเลย
ขาสั้นเหรอ
ออกมานานไหม
ไม่ใช่ขายาว